ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดบอยแล้วนะครับ วันนี้แอดบอยก็มี สินค้าตัวใหม่จากค่าย SIGNO ESport ของเราเนี่ยมารีวิวให้ชมกันอีกแล้ว วันนี้จะอยู่ในหมวดของ คีย์บอร์ดนะครับ วันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดตัวใหม่ที่เพิ่งมา จะมีชื่อรุ่นว่า KB-780 นะครับ ตัวนี้จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือจะชื่อว่า TESEUS นะครับ หรือ TESEUS ก็ได้อาจจะอ่านมันมันเรียกได้สองอย่างครับ แล้วแต่เป็นภาษากรีกนะครับ ก็จริงๆก็คือมัน จะว่าไปมันก็เป็นน้องของ รุ่น เจ็ดเจ็ดเก้า โซเซตัสนั่นแหละครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันมีความพิเศษอะไรยังไง ต้องบอกก่อนว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะครับ แบบไฟแบบ RGB นะ เปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง สิบแปด โหมดกันเลยทีเดียว อ่า แล้วก็ตัวที่พิเศษมาก็คือ อ่ะมันเป็น Blue Switch นะครับ ลืมบอกไป เป็น Blue Switch ตัวที่แอดเอามารีวิวให้ดูตัวนี้เนี่ยเป็น Blue Switch ของ Outemu อ่า แต่สำหรับใครที่ถามหา ตัว Red Switch อยู่นะครับ เห็นมีหลายคนถามเข้ามา ตัวนี้เดี๋ยวจะมี Red Switch เข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงติดตามข่าวสารทางหน้าเพจ ให้ดีแล้วกัน เดี๋ยวจะมีประกาศออกไปว่าจะมาตอนไหน โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องวัสดุ ของเจ้าตัวนี้กัน อ่า อันดับแรกเลยนะครับ ตัวแผ่นเนี่ย แผ่นหน้าเนี่ย จะเป็นโลหะนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ยิงสีดำ เนี่ยก็มีชื่อรุ่นเขียนว่า TESEUS เนี่ยฮะ แล้วหรืออ่าน TESEUS ก็ได้ อ่า สวิตช์นะครับ เป็น Blue Switch นะ แบบสองจังหวะ tactile ตรงนี้ เป็น Blue Switch ของ Outemu นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ มาแรงของทางจีนเขา ก็ถือว่าดีเหมือนกัน แล้วก็ที่พิเศษมานะครับ นี่ตัวนี้จะมีที่รองข้อมือ มันสามารถถอดออกมาได้นะ เป็นยางครับ อันนี้เป็นยางทั้งแผ่นเลยนะเนี่ย ยางนะ เป็นยางนะครับเนี่ย มันจะเป็นระบบแบบแม่เหล็กนะครับ เนี่ยสี่จุดเห็นไหม เป็นแม่เหล็กนะครับ เวลาใส่เนี่ย วางปุ๊บ เดี๋ยวมันดูดเองเลย เพราะว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นโลหะ แม่เหล็กมันจึงดูดได้นะครับ ส่วนถ้าถ้าไม่มีที่รองเนี่ย โดย ตัวมันเองเนี่ย ทรงมันก็จะเหมือนรุ่นพี่มันนะฮะ รุ่น เจ็ดเจ็ดเก้า ก็ไม่มีอะไร แต่พิเศษมาก็คือมีที่รองข้อมือมาให้ อ่า นี่ครับ ทรงก็เป็นแบบปุ่มลอยยกสูงขึ้น เหมือนพี่มันนั่นแหละ นะ ง่ายต่อการการทำความสะอาดนะครับ แบบนี้ ทีนี้ไปดูด้านหลังครับ ให้ดูด้านหลังนิดนึง มีตัวปรับระดับ สองฝั่ง อ่า แล้วรุ่นนี้ก็จะมี ที่ลอดสายนะครับ เห็นไหมเอ่ย ที่ลอดสายเนี่ย เห็นไหม เป็นร่องๆเนี่ย แล้วก็จะมีช่องออกเนี่ย เราสามารถเอาสายลอดออกไปได้นะครับ แบบเนี้ย แต่ต้องกดเข้าไปแน่นๆหน่อยนะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หักสายออกมา อารมณ์มันก็จะประมาณว่า เอ่อ สายมันไปอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยฮะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม บางคนก็อาจจะ ซี พี ยู อยู่ฝั่งซ้ายก็แล้วแต่ว่าจะไปไว้ฝั่งไหนครับ อืม อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูสายกัน สายเขาเป็นยังไง เดี๋ยวแอดขออนุญาตถอดสายออกแป๊บหนึ่งนะครับ สาย จะเป็นสายแบบ ยางอย่างดีเลย นี่ เห็นไหม เส้นหนา นะครับ คงทนแน่นอน มี ตัวตัดสัญญาณรบกวนมา แล้วก็หัว ยู เอส บี เป็นแบบสีทอง นำจ่ายข้อมูลได้เร็วกว่าแบบสีเงินนะครับ อ่า หลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีมาสองหัววะ อ่า ที่มีมาสองหัวนะครับ เพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ไฟเยอะเหมือนกัน สีมันเยอะ มันก็เลยต้องใช้ไฟเยอะ ทีนี้เนี่ยบาง บางเครื่อง บางเครื่องคอมพิวเตอร์บางคนเนี่ย power supply จะอาจจะจ่ายไฟไม่พอ อาจจะเจอปัญหาคีย์บอร์ดไม่ติดได้ ก็เลยต้องทำออกมาแบบสองหัวแบบนี้ครับ แต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเสียบหัวเดียวมันก็ติด แต่เสียบหัวเดียวเนี่ยให้เสียบสายหลักนะครับ สายหลักวิธีดูก็คือเนี่ยมันจะตรงมาอย่างเงี้ย เห็นปะ นี่คือสายหลักนะครับ ส่วนนี้เป็นสายรอง แต่แนะนำเสียบสองสายเลยก็ดี ถ้าช่อง ยู เอส บี เหลือนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ ตัวบอดี้ ตัววัสดุที่เขาใช้ ทีนี้ เดี๋ยวแอดจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนไฟจากเจ้าตัวคีย์บอร์ด ที่แอดบอกไปว่ามันเป็น RGB แล้วก็มีโหมดไฟถึง สิบแปด โหมดกันเลย แต่ว่าการใช้จริงๆนะครับ แอดแนะนำให้ไปปรับในโปรแกรมดีกว่า มันจะปรับง่ายกว่านะครับ เราสามารถเลือกสีลงปุ่มนั้นปุ่มนี้อะไรได้เลย ถ้ามากดแบบนี้มันลำบากหน่อย แต่ว่ามันก็สะดวกดี อ่า บางท่านอาจจะไม่ได้ลงโปรแกรมก็เลยต้องมากดแบบนี้ได้ อ่า วิธีกดนะครับ ไฟเนี่ย เอาแอดกดเสียงคีย์บอร์ดให้ดูก่อนดีกว่าว่าเสียงเป็นไง ว่ามันลั่นไหม มาลองกดดู นี่นะครับ เสียงของ Blue Switch นะ ถ้าเป็นแบบ Red นะครับ มันจะเงียบนะครับ อ่า แล้วก็อาจจะใช้แรงกดน้อยกว่า แต่แบบนี้เนี่ย Blue Switch จะเป็นแบบสองจังหวะก็ ใครที่เคยพิมพ์เครื่องพิมพ์ดีดเนี่ย อาจจะคุ้นเคยดี มันจะคล้ายๆกัน อ่า เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวแอดบอกวิธีกดเปลี่ยนไฟนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ด้านเนี้ย เช่น พี เอส เอส แอล พี บี เนี่ย ไอ เอ็น เอส เนี่ย อะไรพวกนี้ฮะ จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟทั้งหมดเลย มันจะมีเขียนไว้อยู่นะ เหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่างนี่แหละ วิธีการกดนะครับ ก็กด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับ ในโหมด โหมดแรกนะ ปุ่มแรกนี่นะ พี เอส นะ แล้วดูกันว่ามันกดแล้วได้อะไรมั่ง กดครั้งแรกนะครับ จะเป็นแบบสีเดียว เป็นแบบสีเดียวนะครับ แบบติดติดติดตลอดสีเดียว เอาบางคนงงว่ากดไปแล้วปุ๊บเนี่ย สังเกตไหมฮะ จะมีคำว่า อาร์ จี บี เนี่ย เป็นสีของมันอยู่ ในโหมดนี้นะครับ เราสามารถเลือกสีลงไปได้นะ เนี่ย ผสมสีลงไปได้ สีมันจะเปลี่ยนนะครับ แต่โหมดนี้แอดแนะนำให้ไปกดในโปรแกรมมันง่ายกว่านะครับ แต่กดในคีย์บอร์ดก็ได้อย่างเงี้ย อ่า อ่า บอกก่อนนิดนึงว่าบางโหมดในโปรแกรมก็ไม่มีให้กดนะ ต้องกดที่คีย์บอร์ดเท่านั้น ก็เดี๋ยวฟังดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้โหมดที่ เอ่อ F เอฟ เอ็น พี เอส ครั้งแรกนะครับ ส่วนนี้ครั้งที่สอง จะเป็นแบบ breathing เห็นไหมฮะ breathing สีเดียว แล้วก็อันนี้ก็เลือกผสมสีลงไปได้เหมือนกัน อ่า เห็นไหม อาร์ จี บี เนี่ย แล้วแต่เลยครับว่าจะเอาสีอะไร อ่า ทีนี้ทีที่สาม พี เอส นะครับ กด มันกดได้ประมาณสามครั้งมั้งครับ จะเป็นแบบ breathing เปลี่ยนสีไฟไปเรื่อยๆ เปลี่ยนสีวนนะครับ เห็นไหม อ่ะ ลองทีที่สี่สิ ทีที่สี่จะเป็นปิดไฟนะครับ จะเป็นปิดไฟไปเลย อ่า นี่มาทีที่ห้า เอาประทานโทษที ไปที่ เอส แอล พูดผิด เอส แอล นะครับ ตัวนี้นะ เอส แอล ตัวนี้จะเป็นโหมดแบบสีรุ้งนะ มันจะเคลื่อนที่ไป ไอ้โหมดเนี้ยนะครับ มันมีฟังก์ชันที่แบบว่ากดปรับทิศทางได้ เห็นข้างๆนี่ไหม ปุ่มซ้ายกับขวา ตอนนี้ไฟจะเห็นว่ามันวิ่งไปทางด้านขวามือ จะให้มันมาซ้ายเห็นไหม ทางนี้ได้ ตัวนี้ขึ้นกับลงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มลดความสว่างของไฟนะครับ โดยขีดสุดของมันเนี่ย มันจะมีไฟกระพริบขึ้นที่ให้สังเกตตรงตัว ดับเบิลยู นะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ไฟมันจะกระพริบก็คือมันสุดแล้ว ความ ความสว่างสูงสุดของมันคือได้แค่นี้ อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่ามี S ลบกับ S บวกอยู่ ตรงนี้เป็นสปีดนะครับ เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเห็นไหม เนี่ยก็ลดลง แต่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถปรับในโปรแกรมได้ อ่า ในส่วนของ พี เอส เอส เอ เอส แอล นะครับ ก็มีแค่โหมดเดียว อ่า ทีนี้ไปต่อที่ พี บี ครับ พี บี จะเป็นแบบกดแล้วไฟก็จะกระจายออกแบบอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เห็นไหม กดไปไฟมันจะกระจายออก กดอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นกระจายออกเหมือนกัน แต่แบบว่ามันจะเป็นวงกลม เหมือนเราโยนอะไรลงน้ำอะครับ นะ โอเคนะ พี บี ก็ได้สองโหมดนะครับ กด พี บี มาที่ ไอ เอ็น เอส ครับ Insert โหมดนี้นะครับจะเป็นแบบ อพอเรากดลงไปเนี่ย ไฟก็จะติดตามที่เรากดนะครับ เห็นไหม น่าจะพอมองเห็นว่าไฟมันค่อนข้างสว่าง อ่า อาจจะรีวิวให้ดูแบบละเอียดหน่อยนะครับ ก็ สละเวลาสักนิดเพื่อการดูนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันจะติด แล้วมันก็จะดับไป ทีนี้กดอีกครั้งหนึ่งครับ ลองกดเหมือนเดิม ไฟมันก็จะติดตามปุ่มที่เรากดเหมือนกัน แต่ทีเนี้ยให้สังเกตนะครับ ไฟมันจะเปลี่ยนสีของมันไปเองเรื่อยๆ ถ้าจะให้มันดับนะครับ ก็คือกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งไฟมันก็จะดับไป อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ก็จะได้สองครั้งเหมือนกัน กดได้สองโหมด ทีนี้เราไปที่ เอช เอ็ม ครับ หรือปุ่ม Home เนี่ย กดไปเลยครับ หนึ่งที จะเป็นแบบไฟวิ่งออกข้างๆนะครับ ตามแถวที่เรากดนะ ตามตำแหน่งปุ่มนั้นๆที่เรากด มันจะวิ่งออกตามแถวนั้นอย่างเงี้ย เห็นไหม หนึ่งครั้งก็คือหนึ่งสีนะครับ อ่า ทีนี้กดอีกครั้งหนึ่ง อ่า ให้สังเกตดูความแตกต่างครับ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นไฟที่วิ่งออกไปแบบ ไฟมันจะผสมกันนะครับ เห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะครับ ปุ่ม เอช เอ็ม เนี่ยก็กดได้สองโหมดเหมือนกัน ทีนี้ไปที่ พี ยู ครับ Page Up อ่า Page Up จะเป็นแบบ ไฟวิ่งลงมา อันนี้เราเร่งความเร็วให้มันเร็วได้นะ อ่ะ ดู จะได้เห็นชัดๆนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางได้เหมือนกัน เห็นไหมให้มันวิ่งขึ้น แล้วแต่เลย กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี ยู นะครับ ก็จะเป็นแบบ ไฟไล่ลงมาเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ย มันจะมีสีผสมลงมานะ ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็กดได้แค่สองโหมดเหมือนกัน ปุ่ม พี ยู นะครับ ไปที่ปุ่ม Del ครับ Delete จะเป็นแบบเหมือนไฟเวฟนะฮะ ไปข้างๆนะครับ เร่งความเร็วได้ นะ กด เอฟ เอ็น กับ S บวกตรงนี้ฮะ ชอช้างเนี่ยฮะ ปรับทิศทางได้เหมือนกัน เอฟ เอ็น กับลูกศร แล้วแต่จะให้มันไปด้านไหนนะครับ เห็นไหม อ่า ไป ไปที่ปุ่ม delete อีกครั้งครับ กดซ้ำอีกครั้งนะฮะ จะเป็นแบบเวฟแต่แบบเหมือนเหมือนแบบมันลงมา เห็นไหมครับ ให้มันขึ้นได้ กดกดนี่นะครับ กดกดลูกศรนะ เมื่อกี้แอดกดผิดตัวที อ่า เห็นไหม อืม นี่จะให้มันขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ delete ก็จะกดได้สองโหมดเหมือนกัน ก็จะเป็นโหมดเนี้ย กับโหมดนี้ ไปที่ปุ่ม N ครับ E N D จะเป็นโหมด Raindrop ครับ โหมดนี้ มันจะเหมือนแบบไฟมันจะสุ่มติดแบบหลายๆปุ่ม โหมดนี้จะกดได้แค่โหมดเดียวนะครับ ปุ่ม N นะ ทีนี้ไปโหมด พี ดี ครับ โหมดนี้เนี่ย จะไม่มีให้กดเลือกใน ในโปรแกรมนะครับ ให้กด เอฟ เอ็น แล้วก็ พี ดี นะครับ เนี่ยไฟมันจะขึ้นอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเลือกความเร็วของ speed คือมันเป็นโหมดไฟเกมงูครับ ใครที่เคยเล่นเกมงูในโทรศัพท์สมัยก่อนนะฮะ มันจะคล้ายๆกัน เนี่ยมันเป็นการเลือก speed นะครับ มันจะเป็นการสาธิตให้ดูว่าความเร็วตอนนี้ประมาณนี้นะ ถ้าเราอยากได้เร็วกว่านี้เราก็กดนี่ครับ S บวก กดไปถ้าไฟตรงนี้กระพริบก็คือมันเร็วสุดแล้วเนี่ยก็ได้ประมาณเนี้ย อ่า พอเราเลือกได้นะครับ เราจะเล่นเราให้เรากดซ้ำ พี ดี ครั้งหนึ่ง ทีนี้เนี่ยมันจะวิ่งละ ให้เราไปกินจุดนะฮะ เห็นไหม เราก็บังคับมันมา อ่า นี่ชน ชนขอบ คิดซะว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันเป็นขอบจอ มันชนขอบก็ตาย มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะเล่นใหม่ก็กดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เริ่มใหม่ อันนี้คือโหมดเกมงูที่พิเศษมาในคีย์บอร์ดของเรา แล้วก็จะมีโหมดที่เรากดในโปรแกรมไม่ได้นะครับ โหมดนี้ก็คือโหมด Sound Light นั่นเอง ก็คือมันจะมีเสียง มีไฟตามเสียง อ่ะโทษทีพูดผิด อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม แอดพูดเนี่ย เสียงมันก็ติดตามนะครับ เห็นไหม ฮัลโหล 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 นั่งร้องเพลงก็ได้นะครับ แบบนี้ อ่า นะวิธีกดนะครับ เอฟ เอ็น กับปุ่ม backspace นะครับ ปุ่มลบนั่นแหละ เวลาเราลบตัวอักษร เวลาเราพิมพ์ครับ ปุ่มนี้นะ แล้วก็จะมี เอฟ เอ็น กับ เอฟ เก้า ครับ ตัวนี้กด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับ แล้ว เอฟ เก้า มันจะเป็นรูปลูกศรหมุนเนี่ย มันคือการโชว์ไฟทั้งหมดทุกโหมดนะครับ ที่ที่ในคีย์บอร์ดมีเนี่ย แต่ว่าจะไม่มีโหมด Sound Light มารวมนะครับ มันจะใช้เวลาสักประมาณ สิบ วิได้มั้งประมาณนี้ มันก็จะเปลี่ยนโหมดของมันไปเรื่อยๆครับเนี่ยลองดูก็ได้ อ่า เห็นไหม ทีนี้มันจะมีอีกก็คือ เอฟ เอ็น กับปุ่ม Winlock เนี่ยครับ อันนี้คือการกดล็อก Windows นะครับ เนี่ย เอฟ เอ็น กับ Winlock เนี่ย พอเรากดไปหนึ่งครั้งเนี่ยให้สังเกตที่ปุ่ม W ด้านข้างครับ ไฟมันจะติดขึ้นมา ก็คือตอนนี้ Winlock ทำงานแล้ว ถ้าเราปิดก็ให้กดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ย Winlock ดับไปแล้ว อันนี้คือในส่วนของโหมด Winlock นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสลับฟังก์ชัน เนี่ย เอา ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ยมาไว้ที่ลูกศร ส่วนแล้วก็เอาลูกศรไปไว้ที่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับ วิธีการกดก็คือ เอฟ เอ็น กับ W นะครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรบอกนะครับ ว่าเรากดไปแล้วให้เราลองกดดูเอง หลายท่านเนี่ยบางทีเผลอไปโดน แล้วก็คิดว่าคีย์บอร์ดมันเสียจริงๆเปล่านะครับ มันเป็นฟังก์ชันพิเศษของมัน ซึ่งคีย์บอร์ดในหลายๆตัวเนี่ย จะมีฟังก์ชันนี้อยู่นะครับ มันจะสลับกันเลย ทีนี้ก็มีอีกโหมดหนึ่งที่หลายท่านเนี่ยไม่รู้ อันนี้จะเป็นโหมดที่มันจะเกี่ยวกับ Delay Rate Delay Rate ก็คือเหมือน Polling Rate ในเมาส์อะครับ อัตราการส่งข้อมูลจากคีย์บอร์ดไปสู่คอมพิวเตอร์ อ่า แล้วก็จะมี Repeat Rate ก็คือการทำซ้ำๆเหมือนเรากดย้ำๆอะครับ เหมือนเรากดแบบอย่างเงี้ย แต่จริงๆเราไม่ไม่ต้องกดก็ได้ เรากดค้างไว้ วิธีการกดนะครับ กด เอฟ เอ็น แล้วก็ตรงนี้ปุ่มตัวหนอนเนี่ย มันจะมีเขียนว่า on off อยู่ กดค้างไว้ครับ ประมาณ ห้า วิ ปึ๊บ เนี่ยไฟจะติดขึ้นมา เลขหนึ่งจะเป็นสีเขียว เลขห้าจะเป็นสีแดง แล้วมันจะมีเขียนไว้ว่า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สี่ ดี แปด นะครับ อันนี้เป็นระดับของมันนะ ก็จะมี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สี่ อาร์ แปด เป็นระดับความเร็วนะครับ ให้ท่านลองกดดูก็ได้ ส่วนตรงนี้จะเป็นการส่งข้อมูล ตรงนี้จะเป็นการทำซ้ำในการกด ยิ่งเรากดเยอะๆเนี่ย อาร์ แปด ไว้เงี้ย สมมุตินะ ไฟมันจะไปติดเงี้ยครับ มันจะเหมือนเรากดแบบเนี้ย ถี่มากๆเลย มันเหมาะกับการเอาไปปั๊มอะไรสักอย่างในเกมอะไรเงี้ยได้ครับ แต่การที่จะใช้งานโหมดนี้ได้ก็คือเราต้องเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดให้กด เอฟ เอ็น แล้วก็ไปกดที่ตัวหนอนเหมือนเดิม ไฟมันจะหายไปเห็นไหมครับ อันนี้คือปิดใช้งาน แล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม Reset Keyboard ให้ไปที่ อี เอส ซี ครับ จะมีรูปวงกลมเป็นลูกศรอยู่ กดค้างไว้ประมาณ ห้า วิครับ คีย์บอร์ดท่านจะทำการรีเซ็ตทันที เห็นไหมฮะ ถ้าไฟขึ้นอย่างนี้ก็คือมันรีเซ็ตแล้ว อ่า นี่ก็คือ อ่า โหมดไฟที่เราสามารถกดได้ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ในส่วนของ วัสดุชื่อรุ่นอะไรต่างๆนานาแอดก็อธิบายบอกไปหมดแล้ว ในส่วนของคีย์บอร์ดก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะทำคลิปรีวิวโปรแกรมออกมาให้ชมกันอีก ยังไงก็ติดตามชมที่ รีวิวโปรแกรมด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ